กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมเอ็ด เนี่ยเพิ่งไปกินข้าวมาครับ ผมจะมารีวิว วันนี้จะมารีวิวครับ ก็ ไม่เคยได้รีวิวเลยนะครับ เอามาอย่างนี้ดีกว่า ไม่เคยได้รีวิวเลยครับ ผมจะรีวิวอะไรไปดูครับ นี่เลยครับที่ผมจะรีวิว บ้านครับบ้าน ตอนคืนนี้มืดไปหน่อยนะครับ โอเค ก็ เข้าไปดูเลยดีกว่า วันนี้ช่างมาเยอะครับ ทำเสร็จหลายอย่างเลยครับ ทั้งคานทั้ง กำพงกำแพงฉาบบนบ้าน บนบ้านขึ้นไม่ได้ครับ ไม่มีบันไดครับ รั้วครับรั้วรั้วก่อนเลย อยากนำเสนอ โอเค รั้วครับ เดิมเดิม วิธีเอารั้ว ที่เอารั้วครับ ลาก ลากเองครับ รถต้องจอดนอกบ้านก่อนครับ นี่แหละที่ผมจะรีวิวบ้าน นี่ครับ ทางเข้าบ้านผม คุณจะเชื่อหรือเปล่าว่านี่คือบ้านผม ประตู ผมจะเปิด นี่ครับ ประตูล็อกอยู่นะครับ ตัวล็อกอยู่นะครับ เปิด นี่ครับ บ้านผมเองครับ อ่า สงสัยว่าผมจะล็อกทำไม นี่ครับรีวิวบ้าน เพิ่งทำครับ บ้านเอื้ออาทรครับ โครงการสองพะเยา มืดวังเวงครับ นี่ครับ นี่ครับบ้านผม วันนี้ ไม่มีเลยครับ ผมไปเปิดไฟ ไปเปิดไฟกับผมดีกว่า โล่งครับ แล้วอยากรู้ไหมครับว่ามึงถามว่ามึงจะล็อกทำไมบ้าน นี่เปิดโล่งซะอย่างงี้ <coughs> มึงจะล็อกประตูหน้าทำไม เพื่อความปลอดภัยครับ ผมเลยล็อกครับ นี่ในบ้านเข้ามา <coughs> เปิดไฟครับ โอ้โห <coughs> ของเยอะมากครับในบ้าน ไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ไหน เรามาดูห้องนอนวันนี้ที่ผมต้องนอนนะครับ ห้องนี้ครับ ห้องนี้ครับ วันนี้ที่จะนอนเราจะมานอนล่าท้ายุงกันเลยครับ ล่าท้ายุงครับนี่ครับ นี่ห้องนอนผมครับ อ่าอันนี้นี่ เท่ไอ้ยะ จะเอาวางไว้ทำไม หลอกผีครับเอาไว้หลอกผีเผื่อผีมามันจะได้กลัว นี่ครับวันนี้ทุบกำแพงครับ ทุบตอนเย็นครับ พอตอนกลางคืนกูต้องนอนแบบไม่มีกำแพงครับ <coughs> ก็เปิดพัดลมครับเปิดหลายๆตัวยุงเยอะแน่ผมว่า นี่ครับวันนี้ไปกินข้าวมาเสร็จสิ่งที่ผมเตรียมมาครับ นี่เลย ยาจุดกันยุงโลตัสครับโอ้ยี่ห้อนี้ดีครับ <coughs> หาซื้อง่ายครับ แล้วก็นี่ครับ กยสิบห้า <coughs> กับ ซอฟเฟลไล่ยุงครับทาแบบทาครับ ไฟแช็ก <coughs> นี่เป็นของขลังครับยามฉุกเฉินสามสิ่ง สามสิ่งหนึ่งสิ่งสองสิ่งสามสิ่งนะครับ ยามฉุกเฉินป้องกันยุงครับฉุกเฉิน ยุงร้ายกว่าเสือนะครับยุงร้ายนี่ครับรีวิวต่อครับ ห้องใหม่ผมครับ ห้องใหม่วันข้างหน้าครับแต่วันนี้กูนอนแบบนี้นะครับนี่เลยครับอันนี้โล่งๆเลยครับ ถ่ายติดอะไรไปมองเห็นอะไรมา อย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเม้นนะครับกูกลัว โอเคเราก็ รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จุดยากันยุงก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มียุงครับลมเย็นสบายวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย